นั่นไง ไฟมันก็ นั่นไง ไฟมันก็ดับไง แล้วก็มีแสงอยู่ตรงนี้ นั่นไง เฮ้ย ไอเฮ้ย มันมีตัวอะไร อ่า ตอนนี้เกมARAYAนะครับ เริ่มไปเลย เราก็มาอยู่ที่โรงพยาบาล อันแสนหลอน เดี๋ยวเอานี่ไป แล้วโรงพยาบาลก็กำลังโหลดอยู่นะครับ อ้าว เราก็ดูเพดานก่อน โอ้โห ทำไมมัน โอ้ย หาจิ้งจกสักตัวหนึ่ง เดี๋ยว โอ้นี่คือเงาของเราเอง อือหือ ไม่มีเลยนี่เราหมุนเราหมุน อือหือ เหมือนคนป่วยโรคจิต ถ้าเกิดแบบเล่น วี อาร์ นะ ก็จะขยายไปดู มีปลั๊กด้วย ตรงนี้ก็เขียน อ่า มีข้อความด้วยครับ เขาไม่ให้นอนเกินสองคนนะครับ อ๋อ แล้วเราก็ ดูเตียง ดูเตียง ความหลอนมันก็เกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็เราต้องเดินกัน เปิดแอร์น่ะ โอ้ย แอร์ในโบราณ โบราณ เดี๋ยว เดินไป เฮ้ย นี่คือ save เกม เขาบอกว่า ลงเลยเนี่ย ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ อ้าว เราลองมาคลิกซ้ายเพื่อเอา item คลิกซ้าย แล้วก็กด อ๋อ นี่เขาบอกว่าถ้าออกให้กดนี่ back อันนี้ spacebar คืออ่าน อ่านเพิ่มเติม อ่า โอเค แม่งเสียงฝนตกด้วย คลิกซ้ายเพื่อเอา item ให้เพื่อดู โอเค อ่า เราก็เดินมาที่ทั่วห้องแล้วนะ เดินเดินเดิน ไฟจะไม่ค่อยดี อ่า นี่กี่โมงเนี่ย
ตีสองยี่สิบสอง
ตีสองยี่สิบสอง ไหนก็ มันมืดจริงๆนะเนี่ย แล้วนี่คือแสงจากพระจันทร์ แล้วเราก็เดิน อ้าว เจอของ ก็หยิบกัน อ้าว มีพระครับ มีพระ มีพระ เฮ้ย หมุนได้ด้วย เฮ้ย มัน มันหมุนนะ มันคลิกซ้ายมันหมุนได้อ่ะ มันขยายได้ไหมเนี่ย อันนี้มันพระสมเด็จนี่ โอ้โห เดี๋ยวนะ นี่คือเก็บมาแล้วใช่ไหม เราก็ดูของในกระเป๋าทำไง นั่นมืดอีก
แล้ว
ฮะ
แล้วหมดแล้ว
แต่ไม่มีดูในกระเป๋า
อืม
เราจะไม่มีกระเป๋า อ้าว เราดูอีกรอบเนี่ย จะได้หมุนได้ว่าข้างหลังเขาเขียนอะไรอีกนี่ เฮ้ย เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไร เดี๋ยว ใครมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวใครมา เดี๋ยว
ต้องดูตัวเองอยู่ว่าเป็นใคร
เดี๋ยวใครมาหรือว่าเสียงเรา นั่นไง ดูครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องตั้งสติกัน มันต้องมีตัวอะไรอยู่แถวนี้แน่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวใครมาเดี๋ยวก็ต้องมาตรงนี้
เออคนเฝ้า
ยายาโอ้โห
คนที่เฝ้า
จะบอกเขาทำไมล่ะเนี่ยเขาจะเล่น นี่ห้องน้ำ อันนี้คือ หลุมก่อ โศกนาฏกรรมฆ่าโหดห้าศพ อันนี้คือ นั่นไง ไฟมันก็ นั่นไง ไฟมันก็ดับไง แล้วก็มีแสงอยู่ตรงนี้ นั่นไง เฮ้ยไอ
ตัวเอง
เฮ้ยมันมีตัวอะไรออกมาตรงนี้ไม่ดู แล้วใครมาเคาะทำไมเรา เขามองไม่เห็นก็เปิดไม่ออก นั่นไง นั่นไงแล้วไฟก็ขาด แล้วเขาต้องกลับ น่ะมันค่อยๆเปิดอีก
ตกใจเสียงตัวเองนี่แหละ
นะ ใช้มือหยิบพุทพุทพุทให้เราตรงแล้วป่ะ เดี๋ยวนะ มันมองไม่เห็นไงเรื่องเรื่อง
ตกใจเสียง
เรากลับไปที่นอน ที่นอนมีอะไร ต้นไม้ นั่นไง มัน เมื่อกี้มันมีแสงไฟ
ตกเสียงตัวเอง
เอ็งมาดูใกล้ๆนี้
ไม่เอากลัว
นั่นไง ไปค้นหาเสียงที่กำลังจะมาด้วย เปิด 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 ก็เปิดไง
เราซื้อของ
มันเปิดไม่ออกไง เขาบอกให้เปิด
ไม่ได้
ชนแม่ง ไม่ได้
ห้อง
นั่นไง มันก็มืดอย่างเงี้ย แล้ว เดี๋ยว มันล็อก อ๋อ มีกุญแจล็อก นั่นไง นั่นไง เดี๋ยวส่องกัน โดนขังอยู่ตรงนี้ นี่มันโรงพยาบาลร้างปะเนี่ย
ไม่ล้าง
อันนี้มันก็ไม่ได้ล็อกนะเนี่ย มันไม่มี
ล้างแล้วใครจะมาอยู่ห้อง
เดี๋ยวนะ งง มันไม่ มันไม่ได้เขียนว่าล็อกเนี่ย มันบอกให้กด เปิด มันมองไม่เห็นไง อ๋อ ต้องกดค้าง ดึง อ๋อ ได้แล้ว เปิดประตูเป็นแล้วครับ ดูตัวเองดูเขาเปิดประตูเป็นแล้ว เองดู
อืม
กดคลิกซ้ายค้าง
เจออะไร ตัว
เฮ้ย รู้แล้ว ทีหลังผีมาก็ นะ ดู ดูตอนที่ดึงเข้าๆนะ แม่งเข้าช้าเนี่ย ถ้าผีมาวิ่งมา อ่า ซ้อมการปิดประตู เดี๋ยวมันวิ่งมาจะได้ปิดทัน อ่า โอเคนะ แล้วก็ นี่ แล้วก็ ก็ปิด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  ปิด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  นั่นไง แล้วนี้เราก็อยู่ที่แสงสว่างแล้ว แม่งจะล็อกได้ไหมเนี่ย แหมต้องค่อยๆหัน เดี๋ยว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 หรือว่าเราไปตูดเราไปโดนเก้าอี้ นี่มันโรงพยาบาลอะไรเนี่ย โอ้อ่านอ่าน อ่านสาระก่อน เพื่อ เพื่อป้องกันโรค และ ภัยต่อสุขภาพ อือหือนี่มัน มันคล้ายๆนั่นไง ปิดเสียงได้ไหมนะ นี่ ข้อควรปฏิบัติอาการเมื่อมีไข้สูง สาระไปอีก เดี๋ยว ขอค่อยๆเดินกัน มันเสียงอะไรอยากรู้จริงเดินก็ให้ยกขาสิ โอ้โห เดินลากขาอีก น่ะ เสียงเราเองนี่แหละ มา คนไม่กลัวผีอยู่แล้ว มา
อย่าร้องนะ สกอตเทปปิดปาก
ไง มีอะไรแวบๆ
ใช่เขาตกใจเสียงเลยอะ
เปิดดูแล้วไง เปิดดูแล้ว เก็บก็ไม่ได้ ก็ไปรษณีย์แล้ว นั่น ไอ้นี่มาได้ไง
ไม่ร้องนะเขาตกใจเสียง
เดี๋ยว เมื่อกี้มันมีไอ้นี่ปะ ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะ
มันไปมาแล้วมัน
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ที่เราเดิน เมื่อกี้ที่เราเดินมาเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วเราก็เดินมาตรงเนี้ย แล้วมันไอ้นี่มันมาได้ไงเนี่ย เดี๋ยวนะ ทวนความจำก่อน ทวนความจำก่อน หรือเรามองไม่เห็น เราเดินมา ระแวงไง ระแวง อันนี้อะไร แวบๆ อ๋อ ขาเก้าอี้ มันก็มืดไง จะให้ไปไหนเล่า ไปตรงที่มืดเนี่ย คนไม่กลัวผี ทำไงก็ได้ ไอ้ คนไม่กลัวผีเดินไปตรงไหนก็ได้ แน่ เดินลงบันได กึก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  อันนี้เรียกสไลด์ลง ไม่ได้เดินลง แวบ เดี๋ยวนะ เดิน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 ปับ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  คนไม่กลัวผีเดินไปไหนก็ได้
จับ
ใช้การ์ด แล้วการ์ดเอาจากไหน
หาเอาแถวนั้นแหละ
ลิฟต์ที่ไหนก็ใช้การ์ด โอ้โห มืดก็มืดจะไปหาการ์ดที่ไหน โอ้โห แล้วการ์ดเกิด โอ้ย จะลงแค่ชั้นเดียวกระโดดลงหน้าต่างก็ได้ แล้วแล้วการ์ดอยู่ตรงไหน นั่นไง ก็ต้องเดินไปอีกรอบหนึ่ง ขึ้นไป นั่นไง ไม่ตอนเดินมันหลอนนะวะ จะไปหาจากไหน มันมืดขนาดเนี้ย หาไฟฉายกันดีกว่าไหม มีปิดเปิดไฟไหมเนี่ย ปิดเปิดไฟหาปลั๊ก ได้หาเนี่ย เนี่ยมันสะท้อนได้อีกนะ แล้วเขาจะเอาการ์ดจากไหนเนี่ย ไหนไหน พัก ล็อก เดี๋ยวนะ มันล็อก เดี๋ยว เมื่อกี้เข้ามาแล้วมันจะล็อกได้ไง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เขาเปิดเล่นอยู่เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้ว มันก็ล็อกเฉยเลย เดี๋ยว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 ไม่มีตัวอะไรวิ่งมาใช่ไหม อีกรอบนึง หรือเราเปิดไม่เป็น ล็อกจริงด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ประตูมันมีหลายอันเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ แล้ววิ่งก็ไม่ได้อีก โอ้โห การ์ด อ้าวแล้วการ์ดหายไปไหน กี้มีอะไรตรงนี้ ตรงนี้มันไม่มีไง อันนั้นก็ล็อก นี่ก็ล็อก ลงไปอีกรอบนึง ลงไปอีกรอบนึง ให้กดตัว E เหรอ อ๋อ ไม่ นี่ไง โง่ตั้งนาน โอ้โห ไม่ได้หา เดี๋ยวเดี๋ยวชั้นสาม โอ้โห ชั้นสี่ เฮ้ย ปิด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  ปิดตัว E อ้าว นั่นไง แล้วก็ขังอยู่ตรงนี้ แล้วไฟก็ใจคอไม่ดีก็นั่น อยู่ก็มาเสียตอนนี้ นั่น หันหลังเว้ย เวลามันมา มันจะได้มองไม่เห็นไง นั่นไง มันอยู่ข้างหลังแหละ พอมันอยู่ข้างหลังไง มันจะได้จ๊ะเอ๋ไง พอดีเราหันหลัง เนี่ยเนี่ยแม่ แม่ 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 หาย ไม่มี ไม่มีคน เฮ้ย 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 นี่โคตรหลอนเลย เงาบนหัวเราเนี่ยแหละ มาจะมามุกไหน อ่ะมามุกไหน เขาไปตั้งหลักกัน เขาไปตั้งหลักกัน เราไปชั้นอื่นเลยป่าวะ ชั้นนี้แสงไฟไม่มีเลย กดไม่ได้อีก ตรงนี้ออกมาก็ได้ คนไม่กลัวผีเดินยังไงไงก็ได้
ก็ช่วงนี้เนี่ยมาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของแก๊งขโมยศพนะคะที่เราได้พูดกันไปตั้งแต่ต้นรายการแปลกแต่มันก็เกิดขึ้นจริง
เฮ้ย เวรกรรมนึกว่ายูทูบ เปิด
แปลกนะ
ๆนะคะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายนั้นขโมยศพในพื้นที่หลายๆอำเภอด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเขตพื้นที่บ้านโนนสาตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลปาคมนะคะแล้วก็ยังมีที่อำเภอกุมภวาปีที่อุดรธานีทั้งหมดเนี่ยสี่ศพด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะคะโดยทางพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์จริตเอกรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจโทบุญเลิศใจประดิษฐ์
เหมือนต้องโอ้โหต้องมาดูข่าวช่องสาม
ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ร่วมประชุมกับตำรวจในพื้นที่นะคะแล้วก็มีการไปตรวจสอบป่าช้าทั้งสองแห่งที่มีเหตุการณ์ที่คนร้ายเข้าไปขโมยศพส่วนใหญ่ที่ขโมยเนี่ยไปเน้นเฉพาะขโมยเอาส่วนที่เป็นศีรษะไป
ไม่จะดู
อืม
ซึ่งหลังจากที่ชาวบ้านในพื้นที่เข้าร้องเรียนเพราะว่ารับไม่ได้กับพฤติกรรมที่อย่างที่บอกไปค่ะว่าแม้ขนาดศพคนตายก็ยังไปรบกวนซึ่งทางตำรวจกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่กองกำกับการสืบสวนจังหวัดอุดรธานีและฝ่ายสืบสวนในท้องที่ก็สามารถสืบสวนแล้วก็ติดตามผู้ต้องสงสัยมาได้สี่คน
ยังไม่เว้นอืม ค่ะ
เป็นพระธุดงค์ชื่อพระอุ่นอธิโยหรือนายอุ่นอุ่นเรือนชาวจังหวัดบุรีรัมย์นายอุดมแสงแก้วนายขุนทองเกตหมูและนายวรพงษ์เสนาพลค่ะสอบปากคำพระอุ่นก็ให้การปฏิเสธบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับเรื่องขโมยศพขณะที่นายขุนทองเกตหมูก็ยอมเปิดเผยว่าตัวเขาเองเนี่ยร่วมกับพระอุ่นกับพวก
อืม
ขุดศพนำศีรษะของศพสองพี่น้องที่เสียชีวิตจากการจมน้ำไปทำพิธีทางไสยศาสตร์นำมาทำพิธีกรรมขอหวย
พอแล้วพอแล้ว
ค่ะ
นะคะก็ประกอบพิธีกรรมเมื่อ สิบสี่มีนาคมที่ผ่านมาค่ะก่อนที่จะนำกะโหลกศีรษะมาทำพิธีถ่วงน้ำในแหล่งน้ำหนองหานใกล้กับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงแหวนนะคะก็มีพระอุ่นเป็นผู้
พี่เดินมา กด เดิน ไปไป เฮ้ย ไอ้ ลูกบอลตกหัวไปโดน เปิด ไม่ save เกมแล้ว save เกม ใจคอไม่ดีเลย ให้กด กระโดด แล้วก็กดลง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราอยู่ตรงไหนเนี่ย งงไปหมดละ เดี๋ยวนะ ขาเราก็ลงมาแล้วนี่หว่าเดินมา เดินมา เฮ้ย นี่ไม่กลัวผีเนี่ยคนจริงเป็นคนไม่กลัวผี
นอน
มันมาได้ไงวะ เนี่ยแล้วดูดิเงาของเราก็เป็นอย่างเงี้ย ห้ามถ่ายภาพงดใช้เสียง ผู้ป่วยมีอาการไอ โปรดติดต่อเจ้าหน้าที่ ไม่ได้แล้วเว้ย เราก็ค่อยๆเดินไง ทางออก เดี๋ยวเดี๋ยวใครโดนอะไรอะไรยังไง ล็อก ล็อก อ้าว เดี๋ยว มันล็อกอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้าว
พวกแก พวกแก
คลิปเพื่อรัน รัน อ๋อแล้วก็ไม่บอกว่ากดคลิปแล้ววิ่ง
เออกดค้างแล้ววิ่ง
นะอย่าบอกเขานี่ E E วิ่งหนีอะไรวะ เฮ้ย
ตายเรื่องไหนอ่ะ ตายแล้วเป็นไงอ่ะเรื่องไหนวะ
เริ่มก่อน save มันจะจะมันจะไปที่ save พอกัน เดี๋ยวออกกัน